ขอแบบเน้นๆมาเลยแม่โอ้โหคูณ15ซะด้วยดอกนี้ไม่ต้องสืบเลยจะสาวน้อยๆเน้นๆไปเลย 54,000 เอาแล้วเริ่มปังกว่าเดิมแล้วจ้ะแม่คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความสนุกและบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามโดยเฉพาะผู้ที่มีภาระทางด้านการเงินอายุต่ำกว่า18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่ยีใบและไม่ขายยาเสพติด สวัสดีหนุ่มๆสาวๆทุกๆคนกันด้วยเนี่ยจ้าวันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาเจอมาจากการที่เกม TOTEM WONDERS กันเนาะซึ่งก็วันนี้พกงบมาเยอะนิดนึงจ้าแล้วก็จะเริ่มต้นกันที่ bet ละ100 บาทไปเลยนะจ๊ะสาวหมุนจวดไปยาวไปได้ตังค์เพิ่มขึ้นเมื่อไหร่เราก็จะเพิ่ม bet เมื่อนั้นเนาะแต่ว่าถ้าตังค์ใกล้จะหมดก็จะลด bet ลงด้วยจ้าโอเคก่อนอื่นเลยเราก็จะจวดกันไปยาวๆโอ้ยไม่น่าได้ยาวแล้วแหละดอกนี้ฟีเจอร์วายคู่มาเลยจ้ะแม่แล้วจะได้ตัวคูณเท่าไหร่ขอแบบเยอะๆเลยกันละกันเนาะดอกนี้รอบนี้โอเค ได้คูณ4นะจ๊ะตูมเรียบร้อยดอกนี้แน่นอนเน้นๆไปเลยจ้ะ 16,000 เอาแล้วนี่แค่เริ่มต้นเท่านั้นเองนะคะคือปังไปแล้วอ่ะ 16,000 อ่ะเอ้ยแบบนี้เราก็ไปกันต่อเลยจ้าจวดกันไปยาวๆดอกนี้ได้ไม่ได้ เกือบแล้วเกือบแล้วต่อเลยต่อเลยเอ้ยถ้าหากว่าเพื่อนๆสนใจอยากจะลองเล่นเนี่ยตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยเนาะมีสูตรดีสูตรเด็ดเทคนิควิธีการเล่นอะไรต่างๆนานาก็คือใส่ไปได้เลยจ้ะไม่ต้องยั้งเล่นยังไงก็ได้ให้มันได้กำไรก็เป็นพอแล้วเนาะโอ้โหดอกนี้เน้นๆ360เราก็ไหลกันต่อไปไหลไปอีกได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อะไรก็ได้นะจ๊ะขอแค่บอกว่ามันได้ตังค์เรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆประมาณนั้นเลย จวดมาแม่ โอ้ยยังไม่ได้จะสาว โอเค อันนี้สวยได้อยู่ได้อยู่แล้วก็ดอกนี้เน้นๆมาบ โอเค อันนี้สวย800 บาทนะจ๊ะถ้าหากว่าเพื่อนๆมีงบน้อยทุนน้อยน้อยอยากจะบอกว่าลองมาเล่นตามกันดูได้นะจ๊ะเพราะว่า bet ในการเล่นขั้นต่ำของเขาแค่บาทเดียวเท่านั้นเองบางเกมก็คือไม่ถึงบาทด้วยซ้ำเนาะแล้วเขาก็จะมีการซื้อฟีเจอร์ free spin อยู่ด้วยนะคะถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่มีสูตรไม่มีเทคนิคไม่มีเวลาในการเล่นก็คือซื้อได้เลยจ้ะจะได้ประหยัดเวลาแล้วก็ได้ตังค์ไวๆนั่นเองเนาะโอเคอันนี้สวย ไปกันต่อจะสาวเยียวยาวจวดๆ โห งานนี้เราได้เล่นกันแบบยาวๆแน่เลยเอ้ยอันนี้สวยฟีเจอร์วายคู่มาอีกแล้วนะคะจะจ้วจ้าถึงใจขนาดไหนขอแบบเน้นๆมาจ้ะแม่ดอกนี้ดอกนี้ดอกนี้เอ้ยอันนี้สวยคูณ6ไปเลยจะสาวมาพอให้ ดอกนี้คือสุดปัง 12,000 ไปจ้ะโอ้โห 2รอบแล้วนะคะที่เราได้ตังค์มันหลักหมื่นเนาะตังค์ตอนนี้ก็ 33,000 ไปแล้วจริงๆถ้าหากว่าเพื่อนๆแตกโบบะขนาดนี้แล้วเนี่ยก็จบเกมได้เลยนะคะไม่จำเป็นที่ต้องเล่นต่อเนาะไปทำการจบเกมถอนตังค์ได้เลยอะไรแบบนี้แต่ว่าถ้ายังอยากเล่นต่อแล้วกลัวว่าจะเล่นเกินงบถอนตังค์เหมือนกันแต่ว่าเหลือตังค์ไว้เล่นสัก100 200 1,000 2,000อะไรก็ว่ากันไปเนาะโอเคจวดไปงานนี้อันนี้สวยมากให้คูณ6ไปจ้ะได้มาอีก 1,200 เราก็ไปกันต่อเลยนะทีนี้ วิธีการเล่นนะคะหรือว่าสูตรง่ายๆสำหรับเราก็คือเมื่อไหร่ที่เราได้ตังค์เพิ่มขึ้นเราก็จะเพิ่ม bet เมื่อนั้นแต่ว่าถ้าตังค์ใกล้จะหมดเราก็จะลด bet ลงถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่มีสูตรไม่มีเทคนิคเอาวิธีการนี้ไปใช้ได้เลยเนาะหรือถ้าหากว่าเพื่อนๆมีสูตรมีเทคนิคอยากจะแนะนำให้เราลองเล่นตามคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวลองเล่นตามดูจะสาวแล้วรอบนี้ดอกนี้เราจะได้ตัวคูณเท่าไหร่ขอแบบเน้นๆมาเลยแม่โอ้โหคูณ15ซะด้วยดอกนี้ไม่ต้องสืบเลยจะสาวนอนเน้นๆไปเลย 54,000 เอาแล้วเริ่มปังกว่าเดิมแล้วจ้ะแม่รอบแรกๆว่าได้ตังค์หลักหมื่นแล้วปังแล้วอันนี้ 54,000 ปังกว่าจ้ะแม่แป๊บเดียวตังค์ก็ 80,000 กว่าไปแล้วเอาละรอบนี้ได้ไหมสวยไปกันต่อจ้าจวดไปอีกจวดไปอีก เริ่มจะปังแล้วเราก็ต้องเล่นกันต่อไปยาวๆโอเคอันนี้สวยมากพอยคูณ5ไปจ้ะ 1,000 บาทถ้วนแล้วเราก็ต่อเลยจ้าสาว โอเค อันนี้ได้อยู่500 บาท เอาแล้วจะได้เพิ่มเติมไหมนะ เกมนี้บอกเลยนะคะว่าเป็นเกมที่เล่นง่ายแตกง่ายโบบะง่ายโอ้โหตั้งแต่เปิดตัวมาจนถึงตอนนี้ก็ยังโบบะง่ายอยู่นะคะก็ยังถือว่าเป็นเกมใหม่ในค่าย PG เนาะเพราะว่ายังไม่มีเกมตัวใหม่เพิ่มมานั่นเองตัวนี้ก็เลยยังเป็นเกมใหม่อยู่นะจ๊ะสาวโอเค แล้วคือเกมนี้โอ้โห ได้ตังค์เยอะมากๆดูจากตังค์ที่เราได้มาเถอะจ้ะแม่โอ้โหอันนี้สวยคูณ15ไปจ้ะเนาะไปเลยเนาะ 4,500 บาทสวยจริงปังจริงไปกันต่อจ้ะอีกนิดนึง วายแบบนี้ นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้วคูณ5หน่อๆไปเลยงานนี้เอ้ย 4,800 แล้วเราก็ไปกันต่อจ้าจวดไปอีกจวดไปอีกยาวๆกันไป อันนี้สวยมากให้เลิศจริงเลิศจริง600 บาทอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึงได้ต่อไหมได้ไหม เกือบแล้วเกือบแล้ว เอ้ยอันนี้สวยจ้ะแม่คูณ5ไปเลยนะคะเนนๆเน้นๆไปเลย12,000โอ้โห เลิศมากปังมากแม่หลักแสนไปแล้วนะคะแป๊บเดียวตังหลักแสนพอโอ้โห สุดจริงใครที่แบบว่าไม่ได้ลองเล่นเกมนี้นะคะบอกเลยว่าพลาดมากจ้ะสาวๆเพราะว่าเกมนี้มันเล่นง่ายแต่ง่ายโบบะง่ายนั่นเองโอเคอันนี้สวยไปต่อไปต่อ จวดอีกหน่อยนึงเนาะโอ้ยรอบนี้อาจจะเป็นศึกตัดสินของเราก็ได้นะคะฟรีจูไหวคูณนั่นเองแล้วตัวคูณของเราจะได้เท่าไหร่ของคูณ25ไปเลยคูณ25ไหมคูณอะไรโอ้โหคูณ15ไปก่อนกันเลยกันนะคะมาพายอันนี้สวยจริงเนินนอไปเลยแม่32,000โอ้โห โคตรสุดโคตรปังโคตรเลิศบอกเลยนะคะแป๊บเดียวตังอยู่ที่130,000ไปแล้วอะโอ้โห คือถ้ามันไม่ปังจริงมันไม่ได้ขนาดนี้เนาะใครที่แบบว่าอยากจะลองเล่นรีบๆตามมาที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยเนาะส่วนเราในวันนี้ขอ say goodbye กันก่อนนะคะไม่เล่นกันต่อแล้วจ้า ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากช่องของเขากันด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย